บทที่ 55 นางกับเฉียนหวินไม่ได้อยู่ร่วมห้องกันมานานแล้ว คืนก่อนเขาก็มีความในใจ พอกลับมาไม่รู้ทำไม ถึงได้รุนแรงกับนางจนแทบขาดใจตาย แต่พอรู้สึกตัวอีกที กลับรู้สึกมีความสุขมาก อย่างที่ชีวิตนี้ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ถึงตอนนี้นางถึงได้รู้ว่า เมื่อก่อนเฉียนหวินระมัดระวังมากแค่ไหน เขาไม่เคยได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่เลยสักครั้ง นางทั้งปวดใจทั้งเจ็บปวด นางอดนึกถึงสีหน้าของเขาตอนที่พูดถึงอำเภอเผิงหยางเมื่อหลายวันก่อนไม่ได้ สีหน้าของเขาในตอนนั้นบอกชัดว่ามีความในใจ ซิวเหมยจมอยู่กับความคิดของตนเองไปตลอดทาง ไม่นานนักก็กลับไปถึงจวนเจิ้นโกโห เพยเหิงได้ข่าวว่านางกลับมาแล้วก็ค่อยสบายใจขึ้น จากนั้นก็ถูกมารดาเรียกตัวไปพูดคุย ส่วนซิ่วเหมยก็ตามเฉียนหวินกลับไปที่เรือนทิงซง เจ้าดูเหมือนมีความในใจ เสี่ยวเฉียนหวินย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ที่ร่วมมือกับบิดาซ้อมซุนเต๋อหวัง พางยื่นมือรับผ้าจากซิ่วเหมยมาเช็ดหน้า พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นสีหน้าเลื่อนลอยของนาง จึงเอ่ยปากถาม ไม่ แค่เป็นห่วงท่านเท่านั้น ซิ่วเหมยยิ้มอ่อนโยน ไม่มีอะไรต้องห่วงสักนิด ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ยามนี้ข้าเป็นคุณชายของจวนเจิ้นโกโห คงไม่ถูกผู้อื่นข่มเหงง่ายๆหรอก เสี่ยวเฉียนหวินไม่สนใจ ซิวเหมยยิ้ม สุดท้ายก็อดถามอย่างเชิงไม่ได้ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างน้อยก็บอกข้าหน่อยเถิด ไม่มีอะไร เสี่ยวเฉียนหวินส่งผ้าเช็ดหน้าที่ใช้แล้วให้นาง พลางเหลือบมองภรรยาของตนเองแวบหนึ่ง ก็แค่เรื่องที่มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องในอดีต ญาติของป่อผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนดี แต่ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว คำพูดของเสี่ยวเฉียนหวินบอกชัดว่าไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้อีก เซียวเหมยตระหนักดี นางยิ้มขืนก่อนจะหันหน้าไปทางอื่น แล้วปลดเครื่องประดับออก นางรู้ดีว่านิสัยของตนเองไม่เปิดเผยตรงไปตรงมาเหมือนซ้อใหญ่ เฉียนหวินเองก็เป็นคนที่ชอบเก็บงำความในใจมากกว่าพี่ใหญ่ สองสามีภรรยาต่างไม่ใช่คนที่มีอะไรก็พูดออกมาตรงๆ แต่นางก็กำลังพยายามถาม แต่เขากลับไม่เต็มใจตอบ เซียวเฉียนหวินก็เหมือนตระหนักว่านึกถึงอะไรบางอย่าง เขามองภรรยาของตนเองด้วยความจนใจ เจ้าอยากรู้อะไรก็ถามมาเถิด แต่จากน้ำเสียงของเขาซิวเหมยกลับสัมผัสถึงความหงุดหงิดได้อย่างชัดเจน นางกัดริมฝีปากนิ่ง สุดท้ายก็แข็งใจเอ่ยขึ้นว่า เมื่อคืนก่อนข้าเห็นท่านอารมณ์ไม่ดี ก็รู้สึกไม่ดีไปด้วย ข้าเป็นคนไร้ความสามารถ ไม่อาจช่วยแบ่งเบาภาระให้ท่าน แต่ไม่ว่าอย่างไร เราก็เป็นสามีภรรยากัน มีอะไรท่านจะบอกข้าหน่อยไม่ได้หรือ อย่างน้อยข้าก็จะได้รู้ว่าสามีของข้ากำลังขัดกุ้มเรื่องอะไรกันแน่ เซียวเฉียนหวินได้ยินเช่นนี้ก็ตะลึงงันไป เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ตอนนั้นพวกเรายังเด็ก ท่านแม่ก็อายุไม่มาก ตอนนั้นอยู่ที่อำเภอเผิงหยาง พวกเราถูกอันธพาลข่มเหงรังแกก็เท่านั้น เขาหัวเราะเสียงคืน นี่เป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายปีแล้ว จริงๆก็แทบลืมไปแล้วเสียด้วยซ้ำ ซิวเหมยเดินเข้าไปหาเขา เอื้อมมือไปโอบบ่าของเขาเอาไว้อย่างอ่อนโยน พลางซบหน้าแนบแผ่นหลังของเขา พวกเขารังแกท่านแม่อย่างนั้นหรือ นับว่าใช่ เสี่ยวเฉียนหวินส่ายหน้า พวกเขาข่มเหงท่านด้วยหรือไม่ น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความสงสาร นางกอดชายหนุ่มเอาไว้จากทางด้านหลัง ราวกับว่าอยากให้เขากลับมาเป็นเด็กเล็กๆในตอนนั้น นางจะได้กอดเขาเอาไว้ ไม่ให้ใครรังแกเขาได้อีก เซียวเฉียนหวินถอนใจครั้งหนึ่ง เซียวเหมย เจ้าไม่เหมือนกับพวกเรา แม้ครอบครัวของเจ้าจะไม่ร่ำรวย แต่บิดาของเจ้าก็เป็นบัณฑิต เป็นคนรู้หนังสือ ต่อให้ยากจนแค่ไหน ก็มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี คนอื่นๆ ก็ยังให้ความเคารพนับถืออยู่บ้าง แต่พวกเราในตอนนั้น เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ตอนนั้นพวกเราถูกคนอื่นดูแคลน เรื่องบางเรื่อง ต่อให้ข้าพูด เจ้าก็คงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนพวกนั้น ถึงได้ทำแบบนั้น เขารู้ว่านานมาแล้ว ในส่วนลึกเขากับนางไม่เหมือนกัน มารดาของเขามักพูดเสมอว่าซิลเหมยเป็นคนมีความรู้ กว่าจะแต่งภรรยาที่มีความรู้มาให้เขาเป็นเรื่องยากมาก ดังนั้นเขาต้องดีต่อนาง เขาเองก็จดจำเอาไว้ในใจ จริงๆนับตั้งแต่นางแต่งเข้ามา เขาก็พยายามสุดความสามารถแล้ว ใช่แล้ว คืนก่อนข้าไม่ดีเอง คงทำให้เจ้าเจ็บสินะ เขาตระหนักดี คืนนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขาได้ระบายความปรารถนาเต็มที่ แต่นางกลับแทบหมดสติ เขาตกใจมาก ดังนั้นจึงรีบเรียกสาวใช้ ให้ยกน้ำเข้ามา ทั้งยังทุบหลังให้อยู่ครู่ใหญ่ นางถึงได้ลืมตาดำขลับขึ้น มองด้วยใบหน้าแดงก่ำคล้ายคนเมาสุรา ท่าทางของนางทำให้คนเกิดความปรารถนาขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากท่านแม่รู้ เขาคงต้องโดนด่าแน่ ไม่เจ็บ นางรีบพูด จริงๆเจ็บแต่นางก็ชอบ นางชอบทำให้เขาทำให้นางเจ็บ ต่อให้เขาทำรุนแรงแค่ไหนนางก็ยินดี ข้าต่อไปข้าจะระวังมากขึ้น เขาพูด นางรับคำ แต่ไม่รู้ว่าทำไมในใจ จึงรู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง เอาละไม่ต้องคิดมากแล้ว เดี๋ยวข้าต้องไปปรึกษากับพี่ใหญ่เสียหน่อย วันนี้เกิดเรื่องขึ้นเช่นนี้ หากคำพูดของซุนเต๋อวังแพร่กระจายออกไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นๆ จะมองท่านแม่อย่างไร ได้เซียวเหมยละมือจากชายหนุ่มในอ้อมกอด อย่างไม่ค่อยยินยอมพร้อมใจนัก นางลุกขึ้นมองเขาจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเตรียมออกไปข้างนอก เดี๋ยวก่อน เฉียนหวินข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะถามท่าน นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกัดฟันพูดออกมา อะไรหรือ เขาถามอย่างไม่สนใจนัก ครั้งก่อนท่านหมอบอกว่าข้ามีลูกยาก ถ้า ข้าพูดว่าถ้าข้ามีลูกให้ท่านไม่ได้ จะทำอย่างไร เซียวเฉียนหมิงคิดไม่ถึงว่านางจะถามเรื่องนี้ เขาจึงหันไปมองนางด้วยสายตาจนใจ เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว ตอนนี้เราอายุยังน้อย จะร้อนใจไปทำไม ท่านพ่อกับท่านแม่ ก็ไม่ได้เร่งรัดเจ้าสักนิด แถมจะว่าไป ต่อให้เราไม่มีลูก ก็ยังมีพี่ใหญ่กับอาซอข้าดูแล้วอาซอสุขภาพแข็งแรงมาก พวกเขาคงมีลูกหลายคน เราค่อยขอมาสักคนมาเป็นลูก แบบนั้นก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรือ ซิวเหมยได้ยินเช่นนี้ ความผิดหวังที่อัดแน่นอยู่ในใจก็สลายไปทันที นางเม้มปากพลางก้มหน้าลงกล่าวเบาๆ ข้ารู้แล้ว เป็นข้าที่คิดมากไปเอง วันรุ่งขึ้น เพยเหิงมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้ซิวเหมยฟัง พร้อมทั้งมอบรองเท้าที่เย็บเองคู่หนึ่ง ให้ซิวเหมยแทนคำขอโทษ แต่ไหนแต่ไรซิวเหมยก็รักเอ็นดูน้องสามีเหมือนน้องสาวแท้ๆ ย่อมไม่คิดจะถือสาหาความ นางยกมือขึ้นจิ้มหน้าผากอีกฝ่าย เจ้านี่นะทำให้ข้าตกใจแทบตาย ต่อไปห้ามทำแบบนี้อีก หากเจ้าหายตัวไปจริงๆ พี่ชายของเจ้าต้องตีข้าตายแน่ๆ เพยเหิงหัวเราะ พี่รองรักท่านจะตาย จะตีท่านลงได้อย่างไร ใบหน้าของซิ่วเหมยแดงก่ำ เป็นเด็กเป็นเล็ก พูดจาอะไรกัน ปากพูดเช่นนี้ แต่ในใจกลับดีใจมาก เมื่อวานนางเฝ้าขวนคิดคำพูดของเฉียนหวินตลอดทั้งคืน ความหมายของเขาก็คือ ต่อให้นางมีลูกไม่ได้ เขาก็จะไม่แต่งภรรยาน้อย แต่จะรับลูกของพี่ใหญ่กับอาซอมาเลี้ยงเป็นลูกแทน หากนางมีลูกไม่ได้แล้ว พี่ใหญ่กับพี่สะใภ้ก็มีลูกหลายคน ขอมาสักคน พวกเขาต้องยอมแน่ ในใจของซิ่วเหมยตระหนักดีว่า ทั้งแม่สามีน้องสามี พี่ใหญ่และอาซอต่างก็เป็นคนดี หากอนาคตนางเป็นเช่นนั้นจริง พวกเขาก็ต้องพยายามช่วยเหลือจนสุดความสามารถแน่ คิดได้เช่นนี้ นางก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาในทันที จริงๆ ตอนนั้น นางแต่งเข้ามาในบ้านตระกูลเซียว ก็เพราะการแต่งงานที่ตกลงกันเอาไว้ก่อน เกิดข้อผิดพลาด นางก็เลยไม่สบายใจนัก แต่ตอนนี้นางกลับพอใจมาก ไม่ใช่เพราะจู่ๆตระกูลเซียว ก็ได้ดิบได้ดีทำให้นางได้มีชีวิตสุขสบาย อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่เป็นเพราะคนในครอบครัวนี้ ตั้งแต่แม่สามีลงมาถึงพี่สะใภ้และน้องสามี ต่างก็ยอมรับ นางเป็นครอบครัวเดียวกันจากใจจริง ต่อให้ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องลำบากไปตลอดชีวิต นางก็รู้สึกว่าตนเองได้แต่งงานเข้ามาในครอบครัวที่ดี หลายวันมานี้เสี่ยวซิงฮวาวุ่นวายอยู่กับการเตรียมงานพิธีปักปิ่นให้เพ่ยเหิง เมื่อก่อนตอนอยู่ที่อำเภอไผ่หวานจือ เวลาเด็กผู้หญิงจะทำพิธีปักปิ่นก็แค่ซื้อเสื้อผ้ากับเครื่องประดับใหม่ คนในครอบครัวมานั่งกินอาหารด้วยกันสักมื้อ หรืออย่างมากก็เชิญเพื่อนบ้านที่สนิทกันมาร่วมงานด้วยเท่านั้น แต่ยามนี้ฐานะของพวกนางไม่เหมือนเดิม ทั้งไม่ขาดเงินทอง ทั้งมีเวลาว่าง นางย่อมต้องจัดการให้เพ่ยเหิง ตามกฎเกณฑ์ของเมืองเอื้อนจริง นางไม่ค่อยเข้าใจกฎเกณฑ์เหล่านี้ ดังนั้นจึงเชิญพ่อบ้านใหญ่มาอธิบายให้ฟัง พ่อบ้านใหญ่ตระหนักดีว่านี่เป็นครั้งแรก ที่ฮูหยินจะจัดงานเลี้ยงขึ้นซ้ำยังเป็นพิธีปักปิ่นของคุณหนู ย่อมใส่ใจมากเป็นพิเศษ เขาจึงอธิบายขั้นตอนของพิธีปักปิ่น รวมทั้งข้าวของที่จำเป็นต้องใช้ ต้องใช้ผ้าแบบไหน ใช้ปิ่นแบบไหน ให้นางฟังอย่างละเอียด เซียวซึงฮวาฟังแล้วก็อดปวดหัวไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ถึงตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเชิญแขกมามากแค่ไหน หากมีอะไรผิดพลาด เกรงว่าผู้อื่นจะหัวเราะเยาะเอาได้ เดิมข่าวลือของนางก็ทำให้ผู้อื่นระแวงสงสัยอยู่แล้ว หากยังจัดพิธีปักปิ่นให้บุตรสาวได้ไม่ดีอีก คงทำให้ผู้อื่นยิ่งดูแคลนมากกว่าเดิม จริงๆบ่าวก็ไม่เคยจัดพิธีเช่นนี้มาก่อน บ่าวติดตามโหเย่มานาน แม้จะทำหน้าที่ดูแลจวนมาตลอด แต่ก็ไม่เคยจัดพิธีเช่นนี้ขอรับ เมื่อก่อนการดูแลบ้านเป็นเรื่องง่าย แค่ดูแลให้บุรุษทั้งกลุ่ม กินอิ่มมีเสื้อผ้าสวมอบอุ่นก็พอ ต่อมาโหเย่ได้รับพระราชทานจวนแห่งนี้ เรื่องในจวนก็ยิ่งจัดการง่ายเข้าไปใหญ่ เสี่ยวซึงฮอพยักหน้า เรื่องนี้เป็นเรื่องยากจริงๆ แม้นางจะไม่เคยจัดพิธีใหญ่ แต่ก็รู้ดีว่าเมื่อก่อน ตอนอยู่ที่อำเภอไปหวานจือ ไม่ว่าจะมีงานมงคล หรืองานอวมงคล คนที่จัดงานก็มักจะเหน็ดเหนื่อยจนหมดแรงเสมอ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงงานของชนชั้นสูง ซึ่งมีความซับซ้อนกว่ามาก ทันใดนั้นนางก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ป่อฮูหยินคนนั้นเป็นฮูหยินของจวนไท่ก่อกง ซ้ำยังถือกำเนิดในตระกูลใหญ่ นางต้องเคยจัดงานแบบนี้มาก่อนแน่ พ่อบ้านใหญ่ฟังแล้วก็ยิ้มออกมา ฮูหยินหมายถึงฮูหยินรองของจวนไท่ก่อกงใช่ไหมขอรับ ได้ยินมาว่าตอนที่คนหนูทั้งหลายของจวนไท่ก่อกงเข้าพิธีปักปิ่นและแต่งงานออกไปล้วนเป็นฮูหยินรองผู้นี้จัดงานให้ทั้งสิ้น เซียวซึงฮาวาอารมณ์ดีขึ้นทันที แบบนี้ก็ดีสิข้าดูแลป๋อฮูหยินผู้นี้เป็นคนมีน้ำใจข้าจะไปขอให้นางช่วยเหลือ พ่อบานใหญ่ได้ยินฮูหยินพูดเช่นนี้ก็ประหลาดใจมาก มีน้ำใจ ตอนที่เขารู้มาป๋อฮูหยินผู้นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำว่ามีน้ำใจสักนิด นางมีนิสัยเย็นชาเย่อหยิ่ง ไม่เห็นใครอยู่ในสายตา แม้จะมีความสามารถไม่น้อย แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะคบหาได้ง่ายๆ ใช่ ข้าจะไปหานางเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านใหญ่มองดูเงาหลังของฮูหยิน ซึ่งเดินออกไปด้วยความเชื่อมั่น แล้วก็อดยกมือขึ้นปาดเหงื่อไม่ได้ ฝ่ายเซียวซึงฮวาซึ่งไปขอความช่วยเหลือจากปอฮูหยิน พอเอ่ยปากปอฮูหยิน ก็ตอบรับด้วยความเต็มใจ เรื่องของซุนเต๋อหวังทำให้นางรู้สึกผิดมาก พอรู้สึกว่าตนเองจัดการให้เซียวซึงฮวาได้ไม่เรียบร้อย ยามนี้นางจึงแทบอยากจะควักหัวใจออกมาให้เสียด้วยซ้ำ ดังนั้นพอได้ยินว่าเซียวซึงฮวาจะจัดพิธีปักปิ่นให้บุตรสาว นางก็รีบรับปากทันที เรื่องนี้ง่ายมาก 1ต้องมีเงิน 2ต้องมีคน นอกจากนี้ก็มอบให้ข้าจัดการเอง เรื่องเงินเจินก่อโหยยังไม่ขาดอยู่แล้ว ส่วนเรื่องคนก็ใช้คนของท่าน ข้ายังต้องไปปรึกษากับฮูหยินผู้เฒ่าของบ้านข้าด้วย พอเรื่องนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากท่าน เสี่ยวซึงฮวายังไม่มีความเห็นเป็นอื่น นางรีบนำของขวัญไปเยี่ยมคารวะฮูหยินผู้เฒ่าทันที พออีกฝ่ายได้ยินวัตถุประสงค์ที่นางมา ยังไม่มีเหตุผลจะปฏิเสธ แต่ไหนแต่ไรก่อกงเย่ของเรา ก็ชื่นชมเจิ้นโกโหมาก เพียงแต่ไม่มีโอกาสคบหากัน ในเมื่อฮูหยินจะจัดพิธีปักปิ่นให้บุตรสาว ก็ให้ซินหลุยไปช่วยท่านเถิด ให้นางจัดงานให้ดี หากนางทำได้ไม่ดีท่านก็มาหาข้า ถึงขั้นนี้เซียวซึงฮวายังจะพูดอะไรได้อีก นางรีบกล่าวขอบคุณอีกฝ่าย ในที่สุดเซียวซึงฮวาก็ยืมตัวป๋อฮูหยินมาได้สำเร็จ เมื่อป๋อฮูหยินช่วยเหลือย่อมไม่ต่างจากพยัคฆ์ติดปีก แผนการจัดงานถูกวางขึ้นทันที ทั้งจะจัดจวนอย่างไร สถานที่เลี้ยงแขกควรจัดขึ้นที่ไหน คนงานควรแบ่งงานอย่างไร ถึงวันงานควรจะยกอาหารขึ้นโต๊ะอย่างไร รับแขกอย่างไร ใครมีหน้าที่รับแขกกลุ่มไหน ต้อนรับอย่างไหน ต้องซื้อข้าวของอะไรบ้าง หรือไปซื้อที่ไหน ป๋อฮูหยินล้วนจัดการได้อย่างเรียบร้อย เสี่ยวซึงฮวาคิดจะให้ซิวเหมยเรียนรู้การปกครองบ้าน จึงให้ซิ่วเหมยมาเรียนรู้จากป๋อฮูหยินด้วย ทำไปทำมาป๋อฮูหยินก็พบว่าสตรีท่าทางสงบเสงี่ยม ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอย่างซิ่วเหมย มีความจำที่ดีมาก ซ้ำยังมีความรู้กิริยามารยาทเรียบร้อย ดังนั้นจึงชอบนางมาก ลูกสะใภ้คนนี้ของท่านไม่เลว ข้าถูกชะตานัก ต่อไปก็ให้นางคอยติดตามเรียนรู้จากข้า ต่อไปจะได้ช่วยท่านดูแลจวน เสี่ยวซึงหัวฟังแล้วก็หัวเราะออกมา ก็ใช่นะสิ ตอนนี้สะใภ้ใหญ่ของข้าไปอยู่ในทัพหงอิง นางมีนิสัยใจร้อนวู่วาม ไม่มีทางช่วยข้าดูแลจวนได้แน่ ต่อไปก็คงต้องอาศัยสะใภ้รองคนนี้แล้ว หากนางทำได้ดี แม่สามีอย่างข้าก็คงเบาใจขึ้นมาก ถึงตอนนั้นข้าจะได้กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน คิดดูสิว่าจะมีความสุขสักแค่ไหน ป๋อฮูหยินได้ยินเช่นนี้ ก็อดหัวเราะไม่ได้ สีหน้าของนางเต็มไปด้วยความอิจฉา ท่านมีวาสนาดีจริงๆ เบื้องบนไม่มีแม่สามี เบื้องล่างยังมีสะใภ้คอยกตัญญู บุตรสาวหน้าตาสะสวย โหเย่ของท่านก็รักท่านปานแก้วตาดวงใจ ทำไมบนโลกนี้ถึงได้มีคนอย่างท่านนะ ข้าอิจฉาแทบตายแล้ว เซียวซึงฮวาถอนใจครั้งหนึ่ง ดูท่านพูดเข้า อยู่ดีๆก็มาอิจฉาข้า ข้าต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายอิจฉา ท่านมีชาติกำเนิดที่ดี ชีวิตนี้แทบจะไม่มีเรื่องกัดกลุ้มใจ ไม่เหมือนข้า ท่านดูสิ ผู้คนข้างนอกเอาข้าไปลือกันแบบไหน ปอฮูหยินเข้าใจความหมายของนางทันที ดังนั้นจึงเอ่ยปลอบใจว่า ปล่อยให้พวกเขาพูดไป อยากพูดอะไรก็พูด เรื่องแบบนี้ข้าเห็นมามากแล้ว หลังกินข้าวดื่มชา ผู้คนก็ชอบขุดเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ผ่านไปอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวเรื่องอื่นๆอย่างบ้านไหน แต่งสะใภ้บ้านไหนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ก็ขบเรื่องของท่านไปเอง แถมจะว่าไปข้าดูแล้ว โหเย่ของท่านก็ยังดีต่อท่านมาก หากสามีของเราไม่ใส่ใจ คนอื่นจะร้อนใจไปทำไม พอคนอื่นๆเห็นสามีของท่านไม่สนใจ ใครยังจะเอาไปพูดอยู่ได้ทุกวัน พูดไปก็ไม่มีความหมาย เสี่ยวซึงหัวรู้สึกว่าคำพูดของอีกฝ่ายมีเหตุผล ดังนั้นจึงรีบพยักหน้าติดๆกัน ตอนนี้ที่ยังไม่มาเมืองเอี้ยนจริง ข้ายังคิดว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรือง ผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็ล้วนมีฐานะมีอำนาจ ต้องไม่เหมือนกับคนที่อำเภอของเราแน่ แต่พอมาอยู่ถึงได้ค้นพบว่า ผู้คนทั่วแผ่นดินล้วนไม่ต่างกัน ก็ใช่นะสิ ทั้งสองเตรียมงานพิธีปักปิ่นไปพาง คุยเรื่องสัพเพเหระไปพาง ที่ด้านข้างมีซิ่วเหมย คอยติดตามอยู่เพียงคนเดียว จึงไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากนัก พอถึงตอนเที่ยง เสี่ยวซึงหัวก็ออกปากเชิญให้ปอฮูหยิน อยู่กินอาหารด้วยกัน นางบอกว่าผลแตงที่ปลูกเอาไว้น่าจะสุกแล้ว ปอฮูหยินเองก็สนใจไม่น้อย พอกินอาหารเสร็จ ทั้งสองก็พากันไปดูผลแตง ซึ่งใกล้จะสุกเต็มที่ ถูกขับด้วยใบสีเขียวขจี ดูสะดุดตามาก ข้าถึงว่าวันนั้นให้ทุกคนมาเด็ดแตงกินกัน คงมีรสชาติไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ ข้าปลูกไว้มาก ถึงวันนั้นก็คงให้พวกเด็กสาวๆ มาเล่นกันที่นี่ แล้วให้เพ่ยเหิงมาเป็นเพื่อน ท่านดูสิ ที่นี่มีทั้งเก้าอี้หวาย มีร่มเงา แถมยังมีผลไม้ให้เก็บกิน เหมาะให้พวกสาวๆมาเที่ยวเล่นกันมากที่สุด ป๋อฮูหยินย่อมสนับสนุนเต็มที่ สวนแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดา ตอนนั้นฮ่องเต้พระราชทานจวนนี้ให้เจิ้นก่อโห ไม่รู้ว่ามีคนอิจฉามากมายสักแค่ไหน ท่านโชคดีมากที่ได้เป็นเจ้าของสวนนี้ ได้ยินท่านพูดแบบนี้ข้าก็ชักดีใจขึ้นมาแล้ว ท่านพ่อ ถือดีอย่างไร ให้ข้าแต่งไปหลิงหนาน ข้าไม่แต่ง ท่านหญิงหนิงเซียนได้รับราชโองการแล้ว ก็แทบจะเป็นลมหมดสติไปเดี๋ยวนั้น นางกัดฟันพังมองป๋อเย่อ๋อง ผู้เป็นบิดาด้วยความไม่เข้าใจ ทำไมท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหม หรือว่าท่านเป็นคนทูลขอราชโองการจากฝ่าบาท ใช่ ข้าเป็นคนทูลขอราชโองการเอง ท่านหรือข้าไม่ใช่บุตรสาวเพียงคนเดียวของท่านหรือ หนิงเซียน พอเจ้าเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของข้า ข้าถึงได้ส่งเจ้าไปหลิงนาน ต่อไปเจ้าจะรู้เองว่าข้าหวังดีต่อเจ้า หวังดีต่อข้า ท่านพ่อ ท่านหญิงหนิงเซียนยิ้มเยาะ ให้ข้าแต่งไปยังสถานที่ป่าเถื่อนรกร้างนั่น คือหวังดีต่อข้าอย่างนั้นหรือ ท่านรู้ไหมหากข้าแต่งไป ชีวิตนี้ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเมืองเอี้ยนจริง ไม่ได้กลับไปป่อเย่ ไม่มีทางได้พบท่านพ่ออีกแล้ว ก็ดีกว่าปล่อยให้เจ้าอยู่ก่อเรื่องที่เอี้ยนจริง หากวันไหนก่อเรื่องใหญ่ขึ้น บิดาอย่างข้าก็อาจช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ป่อแย่อ๋องตวาดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท่านพ่อ ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านหญิงหนิงเซียนเงยหน้าขึ้น เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าทำอะไรลงไป ทำไมถึงได้วางแผนให้ร้ายฮูหยินเจิ้นโกโห พูดเรื่องนี้ขึ้นมาป่อแย่อ๋องก็เจ็บปวดจนแทบจะควบคุมตนเองไม่ได้ เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าบุตรสาวที่เลี้ยงดูมาเองกับมือ บุตรสาวที่เขาภาคภูมิใจจะทำเรื่องแบบนี้ได้ หากไม่เห็นกับตาก็คงไม่มีทางเชื่อแน่ ท่านพ่อ ข้ารู้ว่าข้าทำผิด แต่เรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องจริงอย่างนั้นหรือ ข่าวลือที่แพร่สะพัดออกไปทั่วนั้น เสี่ยวซิงฮวากล้าพูดว่าเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาอย่างนั้นหรือ คิดไม่ถึงว่านางเพิ่งกล่าวคำพูดนี้ออกมา ผอแย่อ๋องก็ตบหน้านางอย่างแรง ท่านพ่อ ท่านหญิงหนิงเซียนมองบิดาอย่างไม่เชื่อสายตา นางกัดฟันแน่น ริมฝีปากสั่นระริก หนิงเซียน วันนี้พ่อจะบอกให้ ไม่ว่าฮูหยินเจิ้นโกโห จะเคยเจอกับเรื่องอะไรมา หรือเคยทำอะไรมา นั่นก็เป็นเรื่องของเจิ้นโกโห ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าสักนิด อย่าเพ้อฝันถึงสิ่งที่เจ้าไม่ควรได้ ยิ่งอย่าตอแยกับคนที่ไม่ควรตอแย ท่านหญิงเช่นข้าเทียบหญิงชาวบ้านคนหนึ่งไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ คิดว่าข้าไม่รู้หรือว่านางเคยทำอะไรมาก่อน นางไม่เพียงแต่เคยทำเรื่องพวกนั้น นางยังเคยมีความสัมพันธ์กับมือปราบคนหนึ่งด้วย นางคู่ควรกับพี่เจ้าตรงไหนกัน ได้ยินท่านหญิงหนิงเซียนกล่าวคำพูดนี้ออกมา ผอเย่อ๋องก็เงียบไปทันที เขาได้แต่จ้องบุตรสาวของตนเองอย่างไม่เข้าใจ ท่านพ่อ จู่ๆท่านหญิงหนิงเซียนก็รู้สึกกลัวขึ้นมา นางไม่เคยเห็นบิดาของนางมองด้วยสายตาเช่นนี้มาก่อนเลย ฮ่า เสียทีที่ข้าคิดว่าตนเองเป็นวีรบุรุษ ไม่คิดเลยว่าจะให้กำเนิดบุตรสาวเช่นเจ้า ป่อแย่อ๋องเงยหน้าขึ้น พังถอนใจพังหลับตาลง สุดท้ายก็ส่ายหน้า เจ้าไปเถิด ไปหลิงหนาน ชีวิตนี้อย่าได้กลับมาอีก ต่อไปเจ้าจะรู้ว่าพ่อให้เจ้าไปก็เพราะหวังดีต่อเจ้า หากเจ้ายังอยู่ที่เมืองเอี้ยนจริง วันหนึ่งก่อปัญหาใหญ่ขึ้นแน่ ถึงตอนนั้น แม้แต่พ่อก็คงปกป้องเจ้าไม่ได้ ท่านพ่อ ท่านหญิงหนิงเซียน มองบิดาด้วยความสิ้นหวัง มือทั้งสองกำชายกระโปรงแน่น ในตอนนี้นางตระหนักว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ